แฟนๆห่วงธนัชชาหวั่นทรุดอีกคนอาจส่งผลต่อการเล่นทีมชาติเกาหลีชื่นชมสี่สาวไทยฟอร์มแจ่มโชว์ผลงานโดดเด่นรักษามาตรฐานของทีมก็เรียกได้ว่ากำลังดูเดือดกันเลยทีเดียวนะครับกับการแข่งขันในศึก volleyball โควีลีกเกาหลีใต้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบบนี้ซึ่งในลีกของเกาหลีก็มีนักตบลูกยางสาวไทยเล่นอยู่มากถึงสี่คนที่แต่ละคนบอกก็บอกได้เลยว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็นกำลังหลักของทีมไปในทันทีเมื่อไหร่ที่ทีมขาดไปเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจนแฟนๆเกาหลีต่างก็ออกมายอมรับว่าทีมขาดนักกีฬาไทยไปไม่ได้จริงๆและก็ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับกับกรณีอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันนัดล่าสุดของธนะชชาที่ถึงขั้นที่โค้ชต้องเปลี่ยนตัวออกทันทีแล้วอาการของธนัชชาจะน่าเป็นห่วงแค่ไหนแล้วแฟนๆเกาหลีชื่นชมนักตบสาวไทยเราว่ายังไงบ้างเรามารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ
แฟนๆห่วงธนัชชาหวั่นทรุดอีกคนอาจส่งผลต่อการเล่นทีมชาติเกาหลีชื่นชมสี่สาวไทยฟอร์มแจมโชว์ผลงานโดดเด่นรักษามาตรฐานของทีมก็เรียกได้ว่ากำลังดูเดือดกันเลยทีเดียวนะครับกับการแข่งขันในศึก volleyball โคโววีลีกเกาหลีใต้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบบนี้ซึ่งในลีกของเกาหลีก็มีนักตบลูกยางสาวไทยเล่นอยู่มากถึงสี่คนที่แต่ละคนก็บอกได้เลยว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนแฟนๆเกาหลีต่างก็ออกมายอมรับว่าทีมขาดนักกีฬาไทยไปไม่ได้จริงๆแล้วก็ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับกับกรณีอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันในนัดล่าสุดของธนัชชาที่เกิดอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายของเกมนัดล่าสุดแล้วอาการของธนัชชาจะน่าเป็นห่วงแค่ไหนแล้วแฟนๆเกาหลีจะชื่นชมนักตบสาวไทยว่ายังไงบ้างเรามารับชมไปพร้อมกันได้เลยครับก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่แฟนๆ volleyball เกาหลีชื่นชมและออกมายอมรับกันเลยทีเดียวนะครับถึงฟอร์มการเล่นของนักตบลูกยางสาวไทยทั้งสี่คนที่ได้มีโอกาสไปเล่นที่ลีกเกาหลีว่าแต่ละคนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นคนที่ทีมจะขาดไปไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสองวิภาวีสีทองของฮุนไดที่เพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามช่วยทีมในฐานะตัวสำรองได้แล้วในนัดล่าสุดโดยในช่วงที่เจ้าตัวเจ็บก็บอกได้เลยว่าผลงานของทีมถึงกับเสียศูนย์ไปเลยทีเดียวและเมื่อเจ้าตัวกลับมาก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยกับการเล่นที่โดดเด่นในเรื่องของเกมรับช่วยให้ตอนนี้ทีมรั้งอันดับจ่าฝูงของลีกไว้ได้อย่างเหนียวแน่นและอีกหนึ่งคนที่เป็นที่รักของแฟนๆและเพื่อนๆในทีมพร้อมกับเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมที่จะขาดไปไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวนั่นก็คือทางด้านของกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราดของทีม ไอ บี เค Altos จากการที่เจ้าตัวมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายและสามารถปรับจังหวะการเล่นให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าตัวไม่ลงสนามการเล่นของทีมก็เปลี่ยนไปอย่างกับเป็นคนละทีมเลยและล่าสุดเจ้าตัวก็มีอาการบาดเจ็บด้วยเช่นกันและอาการก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงทำให้เจ้าตัวอาจจะไม่ลงสนามช่วยทีมแล้วในนัดที่เหลือของลีกเกาหลีและคนต่อมาก็คือคนที่เพิ่งเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมได้เพียงแค่วันเดียวก็ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชให้ลงสนามเป็นตัวจริงช่วยทีมตั้งแต่นัดแรกนั่นก็คือผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาคนใหม่ของ จี เอส Caltex อย่างดารินปิ่นสุวรรณที่เข้ามาก็สามารถลงเล่นร่วมกับทีมได้เลยแบบแทบไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวแถมเจ้าตัวยังสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและได้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องกับสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันกับวิภาวีของฮุนได ที่โดดเด่นในเรื่องของเกมรับและมีลูกทีเด็ดกับการตบที่หวังผลได้และคนสุดท้ายก็คือทางด้านของโมเมธนัชชาสุขสดผู้เล่นของทีมแชมป์เก่าในฤดูกาลที่แล้วอย่างไฮพาสที่ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ทีมจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักแต่ฟอร์มการเล่นส่วนตัวของธนัชชาก็ยังถือว่ารักษามาตรฐานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ล่าสุดก็มีข่าวที่ทำให้แฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้กับข่าวอาการบาดเจ็บของโมเมจากเกมนัดล่าสุดที่เกิดจากการที่เจ้าตัวพยายามล้มตัวลงไปขุดบอลพร้อมกับผู้เล่นในทีมอีกคนอย่างลิมยองทำให้มือของลิมยองมาโดนหน้าของธนัชชาแบบเต็มๆจนเกิดอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายก่อนที่จะจบเกมและจากการบาดเจ็บล่าสุดของธนัชชาก็ทำให้ตอนนี้นักตบลูกยางสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกเกาหลีบาดเจ็บกันแทบทุกคนเว้นเพียงแค่ดารินที่เพิ่งเข้ามาเล่นในลีกได้ไม่นานเท่านั้นทำให้แฟน volleyball ชาวไทยออกมาแสดงความเป็นห่วงหวั่นว่าจะมีผลต่อการกลับมาเล่นในนามทีมชาติของนักกีฬาและสาเหตุของการบาดเจ็บที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันมากที่สุดที่ไม่ใช่แค่แฟนชาวไทยแม้แต่เกาหลีเองก็ยังมีการพูดถึงประเด็นนี้นั่นก็คือจำนวนนัดและตารางการแข่งขันของลีกเกาหลีที่มีจำนวนนัดเยอะเกินไปแถมตารางการแข่งขันยังติดๆกันอีกทำให้สภาพร่างกายของนักกีฬาไม่ว่าจะไทยหรือเกาหลีเองก็ทรุดไปตามๆกันยิ่งนักกีฬาไทยที่ไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมแล้วยิ่งน่าเป็นห่วงก็ต้องร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้นักกีฬาไทยของเราให้ร่างกายแข็งแรงและหายจากการบาดเจ็บกันไวๆนะครับท้ายสุดหากว่ามีข่าวสารข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ